วันที่13พฤษภาคม2568ครั้งที่13ต่อบทที่12 12. บทสวดร,รัตะนะปาิริษยังกินจิวิตตังอิทธวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโมสมสมสังอัติตัถาคัเตนะ อิทธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุขยังวีระคังมะอะมะตังปณีตังยัตถชะขาสกยามุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมัติกินจิอิทธัมปิธรรมเมสรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมุทธเศโทโธปริวันณนีสุจิงสมาธิมานันตะฤกัญยามะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชิวิชติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเยปุคราอัตสตังปัสถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทกขิเนยาสุขตัสสะ สาวกะเอเตสุทินนานิมหัพระรานิอิธรรมปิสังเครัตหนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัถิโหตุเยสุปะยุตตามะนะสาทัตทันเหนะมิกามิโคโคโค,โคตมะสาสนันนมิเตปติปตัปตาอมาตังวิไคหะรัฐามุธานิพุติง คุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปันนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนางปุรานางังนวังนติสัมหวังวิรันตะจิตตายติเกภาวิสมิงเตขีนะพีชาอวิลุนหิชนทานิพินนิพันติธีรายัตายะปะ ทีโปอิทัมปิสังเขรัตตังปณิตังเอเลนสัจเชนะสุวัติโหตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวักอัตตาเวชิตังเสยโยยาจายังอัตตราปชาอัตตทันตัสส,สสะโปสัตสะตนิจังสัญญาตจาริโน เนวะเทโวนัคันธโพะโมนมาโรสหพมมุนาชิตังอัปะชิตังกะยิลาตัถาลูปัสชันตุโนสิบสี่บทสวดเกศปุตตะสูตรทาสิตะมิทังเตนะพัคขาวตาชนาตาปัสสะ ตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทธเธนะเอตตุมเมตุมเหมาอามานุนสสะเวนมาปะระมะปะลายะมาอ,าอิติกิลายะมาปฏิกะสัมปทาเน е นะมาตักกะเหตุมานัยขะเหนะมาอากาะละาาปะริวตเกนะมา ทิฏฐิเนชากขันติยามาพัพพระรูป,ปตายะมาสัมโนโนคุรุยทาตุมเมเหอตะนาวะชาเนยยาธาอิเมธรรมาอากุสละอิเมธรรมาสาวัชาอิเมธรรมาวินญูขะระหิตาอิเมธรรมาสามัตตาสมาธินะอาหิตายะ ทุกขาอยะสังวัตตันติอัตตุเมเหปัชชะเหยานะยถาตุเหอตตะนาวะชาเนยยาถาอิเมธมากุศลาอิเมธมาอนาวัชชาอิเมธมาวินยูปสัสสะอิเมธมาสัมมัตตาสมาธินาหิตายะาสอายากสังวัตตันติอัตตุเมเหอุปสัะมมัต อุปปสัสมปัชชะวิหะเลยยะถาติสิบห้าบทสวดอุปปัตนย,ยสูตรอุป,ปนิยติชีวิตับปะมะปะมายุงชาลูป,ปะนีตัดจัตนะสันติตานาเอตังพยังมาราเนเปขะมาโนปุญญาณิกะ กะยิลาธะสุขาวะหานิอุปนิอุปณียติชีวิตะมัปะมานังชัลูปะณีตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมารเนเปขะมโนโลกามิสังปัชะเหสันติเบโขธนะกายเยนะสังยโมวาจายอุทธเจตัสา ตังตัดสะเปตัดสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปก,กะโรติบุญยังธรรมโมหเวรคติธรรมมะจาริธรรมโมสุจินโนสุขมะขามาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทักขติงทัชติธรรมมะจาริสเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัตถนิพินทติทุกเข อามัคโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยตถาปัญญายาปัจจติอัฏฐนิพินตติทุกเขมอาศเอสะมัคโควิสุทธิยาสเพธมาอนัตตาติยตถาปัญญายาปัจจติอัฏฐนิพินตติทุกเขเอสสะมัคโควิสุทธิยา 6บทสวดอปันนกาชาดกอปันนกัทานาเมเกทุติยังอาหุตกกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังขันเหยะอปันนกังพระหุงเวระสะระนังยันติปปัฏตานิวนิวนานิจกอาลามลุขเจตยานิมนุษสาพยตตชิตา เนตังโขสระนังเขมังเนตังสระณะมุตตะมังเนตังสระณะมาคัมมะสัพพทุกขาปมุตจติโยจะผุดธันจะธรรมันจะสังขันจะสระนังกตโตจตาริอริยสสจานิสัมันปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขะสมุตปาทางทุกขสัจจะติกมังอริยันทะอริอริยจะอัตถคิกัง อทงังคิกังทุกขูปะสัมคามิหนังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณะมุตตะมังเอตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปะมุตจติสิบเจ็ดบทสวดพเทกะรัตคาถาอติตังนานาวาคเมยอะอปติกังเขอนนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยตติตัมปะน,นันตังอปปัปตันจะนาคาตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมตัทธัตถะ,ะ,ะ,ะวิปัสสติอสังเหรังอสังกุปปังตังวิธามาะนภู นภร,รูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่ง่อนงนไม่คอนแคนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจะเดินธรรมนั้นหนึ่งเดือนให้ปุโปรเถิดอัชเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามรนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้เล้านี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนฮิโนสังข์รันเตนะ มหาเสนะเสนะนะมัจจุนาะเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาลิมาตาปิงองโหรตะตมะตันทิตังตังเวพทเทกะรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคล ผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งจะเกิดด้วยประกาศชนนี้แล1สิ 18, บทสวดพินทะปจเจกะคณะป่าทะชลาธรรมโมหิชรังอานาัติตะเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิตพยา อานติตะเรามีความตายเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มราระณะธรรมโมเหมรณนังอนัติตะเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเปหิตเมปิเยหิมานาเปหิตนานาภาวววินาภาวุ เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสโกมีกรรมทายาโทกรรมเยวนิกรรมพันทุกรรมัตต์กรรมปัตติสรณะเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเดินเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามิยะมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริษามีกระยานางวาปาปักกังวาตสัตทายาธาภวิสามี เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนัน้นๆสใส่เอวังอัมเหหิอััพอพินหังปัจเจปัจเจเวคิดตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถอะสิบก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุขปตตาจะนิทุกขาพยปปตตาจะนิพยาสโสกะปตตาจะนิสโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหหิสัมสตังบุญญาสัมปตังสัเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธยาธานังทันตุสัทธายาซีลังลักขันตุสัพปทาภาวนาพิรตาหุนตุขันชันตุเทวตาขตา สัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจก,กานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะหลักขั้งพันธามีสัพพโซยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาวสินี ผู้เปคาเรโพธิคาเรตะ,ตะหิงตะหิงตาธรรมมาธาเนนาพวันตุปูชิตาโสดทิงกะรนเตทวิหารมันทะเรเทราจะมัดชานาวกาจะพิกโวซาลามิกาทานาปติอุป,ปาสกา ขามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปานาภูตาสุขิตาพะวันตุเตชลาพุชาเยปิจอันทัสมวาสังเซทาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวารังปฏิจเต สเพปิทุกาขาสกโลตุสังขยังท่าตูจิลังสตังธรรมโมธรมัตทลา,าจะปุงคลาสังโคโคตุสมัคโควาอัตชายาจิตายาจาอมเหรักขะตุสัตธรมโมสเพปิธรรมมะจารินโนวุตติงสัมปาปุเนยามา คำเม่อาบปเวเตยีย่เบ็ดบทสวดสัพพติทานะคาถาบุญญาสิทธานิกัตตสย,ยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภากิโนหโ้นตุสตาัตตาประมาณกะขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้แล้วเยปิยาคุณวันตาจะไม่ห้างมาตาปิตาทโยทิถทาเมจะยะติถธาวาอันเยมัชตะเวนโิโนก็ชนเหล่าใดซึ่งเป็นที่รักให้และมีบุญคุณมีมานดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม่ไม่ได้เห็นก็ดีและสัตว์เหล่า อื่นที่เป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสตาตินทันติโลกัตมิงเตภคุมมาจัตุโยนิกะปัญเจกะจัตุโวกะละสังสลันต์าพาวะภวสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโรคอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดสีมีขันห้าขันมีขันขันเดียวมีขันสี่ขันกำลังต้องเที่ยวอยู่ในพบน้อยพบใหญ่ ยาตังเยปฏิธานามมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงสัตเหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์ทั้งหลายนั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตเหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพเทวดาทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตวเหล่านั้นเถิด มยาทินนาณปัญญานังนปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตาสัทธาโหตุอเวลาสุขชีวิโนเขมาปะทันจะปะปนตุเตสาสาสัชิตตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันจงอยู่เป็นสุขทุกอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจนถึงทางอันเกษมเถิดขอความปรารถนาอันดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนไตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปิติและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้พระเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสูตรสาธยายมญ่หและธรรมะเล่าน,นี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอําววยพรให้แก่ข้าพเจ้าและววัตถุมงคลพระกิ่งภัยรีพิณนาโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบรวรน,นิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สมสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปรียบด้วยอานุภาพแห่งพระปริและคํามงคลในภกตาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประกาเถิด บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตะภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอบุญบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตะภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงค้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออปุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมรฐานเกิดปัญญาญานและเจริญด้วยจัตุพิษฮอนชัยทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขภระเธอขออนุโมทานาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน